เอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่รายการKingGun TV อีกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเกม Kung fu house นะครับผมตอนนี้กำลังจะตีบอสนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เข้าไปบอสแล้วนะครับผม เราจะตบบอสไปทีหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็จะออกจากเซิร์ฟนี้นะครับผม เรียบร้อยครับผม เร็วแล้ว ทำเวลาทำเวลาทำเวลา ทำเวลาสัก2-3 นาทีได้ไหม ครับ จัดเข้าไปอีกหน่อยครับผม เพื่อความดีความงาม แล้วเราก็จะเร่งกลับไปที่เซิร์ฟนั้นอีกแล้วครับผม เพราะเซิร์ฟนี้เงินเราหมดแล้วว่า เงินเราหมดแล้วเลยรีบๆหน่อยเดี๋ยวเขาจะตีหมดนะ ไม่นะ ไม่นะพี่วายุ พี่วายุ ไม่ อย่าเพิ่งตี ให้น้องตีก่อนดิ รีบไปไหนพี่ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับพี่วายุครับผม ไปแล้ว รีบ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 นะผม วันนี้ก็จะมาตี อะไรนะตีไร่พ่ายอย่างเดียวนะผมตอนนี้ นะฮะ ใส่ไปแล้ว เรียบร้อยครับผมต้องไปอัพกำลังแล้วครับผม2%แล้ว เราต้องการผลึกเทพอย่างเร็วเลยนะครับผม ใส่เข้าไปแล้ว ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปแล้วโอ้ทำไมอีหนมเฟยไม่ใช้อ่ะ รู้ไหมเสียดายของนะเพื่อน เรียบร้อยแล้วครับผม เขาได้เงินเซ็นคนละ 4-5 แสนเราได้เงินเซ็น ข้างละ เท่าไหร่อะ น้อยๆกว่าเขาอะ แต่ว่ามันไม่ยุติธรรมอะ ทำไมไม่เหลือความยุติธรรมให้กับผมบ้างอะ แล้วก็บีไม้ไผ่นี่คงจะ ไปแล้วครับ นะผมบอกแล้วไปแล้วยังไม่ไปครับผม <laughs> ตกใจหมดเลย ถือว่าคงไม่ทันแล้วล่ะครับ ตบแล้วผมยังไงเราก็ไม่ได้อยู่แล้วครับผม ตบเข้าไปครับผม ใส่แล้ว ก็ยิงเข้าไปแล้วก็ตบ ตบเข้าไปแล้วก็โดนบัวขาวซัดคืนนะ ว่าจะซัดคืนทำไม เมื่อกี้มาพร้อมกันเลย ไปแล้วครับ ทำไมถึง ไม่รอผมเลย ทำไม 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 ทำไมไม่รอผมเลยครับ ตอนนี้เจียอยู่ของเราครับ เขากำลังยืนโชว์นิ้วกลางนะครับผม แล้วด่าผมว่าทำไมกากจังเลย เข้าหน้าเข้าหลังนี่อย่ามาแสดงความกากกับเรา ตอนนี้เขากำลังพูดอยู่นะ เซิร์ฟนี้ดีนะครับผมมีคน friendly นะผม หัวหน้าเซิร์ฟมาคุยนะผมแต่เซิร์ฟผม <laughs> หัวหน้าเซิร์ฟไม่รู้จักคุยนะผมเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะ ก็นับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้กดแชร์มาแล้วนะครับผม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ด้านล่างด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ